สวัสดี ฉันชื่อไอซ์ ฉันเพิ่งย้ายเข้ามาในโรงเรียนนี้ได้ไม่นาน ฉันไม่มีเพื่อนอยู่ในโรงเรียนนี้เลย ฉันมักจะโดนคนรอบข้างนินทา
เออ
เนี่ยแค่มาเรียนวันแรกก็ไม่มีเพื่อนคบแล้วอ่ะ
มาเรียนก็เป็น introvert แหละ
ใช่มึง
เออ
มาแค่นี้ก็ไม่มีเพื่อนคบแล้วอ่ะ
ฉันชอบที่จะอยู่คนเดียวเงียบๆ และโรงอาหารเป็นสถานที่ที่ฉันชอบไป เพราะมันเงียบสงบ ฉันได้พบเข้ากับฟ้า ฟ้าเป็นนักเรียนชั้นม.5 เรามีอะไรหลายๆ อย่างที่เหมือนกัน เราสองคนพูดคุยกันถูกคอ ฉันสนิทกับฟ้าได้ภายในเวลาไม่กี่วัน ไม่รู้ว่าทำไมฉันถึงรู้สึกผูกพันกับฟ้าเหมือนกับเคยรู้จักกันมาก่อน
มันมี part หนึ่งในคอดีกูชอบมาก
ก็มาบอกนายยังไม่รู้เรื่องเลยเลย
เกิดมา
ชอบ Baby Don't Stop นะกูอะชอบ Baby Don't Stop มากกว่าคอดีไม่ค่อยสนุก
ไม่ กูมันมี
จนช่วงเย็นวันหนึ่งมีนักเรียนผู้หญิงเดินเข้ามาหาฉันและเล่าอะไรบางอย่างให้ฉันฟัง
ขอนั่งด้วยได้ปะ แกมานั่งอยู่คนเดียวแบบนี้แกไม่กลัวบ้างเหรอ
มีอะไรให้กลัว
แกไม่ได้ข่าวที่มีเด็กตกบันไดตายเหรอ
นานหรือยัง
ก็ เมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้วเอง น่ากลัวมากเลยนะแก แกมาอยู่คนเดียวแบบเนี้ยก็ระวังหน่อยนะ เดี๋ยวฉันจะกลับบ้านแล้วอะฉันกลัว
อาจจะอยู่ต่ออีกพักหนึ่ง
เอองั้นฉันกลับแล้วนะ
แล้วฉันก็ได้เผลอหลับไปและฝันถึงเรื่องราวแปลกๆ
สัญญานะว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
อืม เล่นดิ
มันน่ากลัวมากจนฉันเริ่มตะหงิดใจ แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก ช่วงเย็นของอีกวันหนึ่งฉันไม่พบกับฟ้า จนกระทั่ง
แกไม่ได้ข่าวที่มีเด็กตกบันไดตายเหรอ
นานหรือยัง
ก็ เมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้วเอง
สัญญานะว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป